สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเข้าสู่เศรษฐกิจติดบ้านนะครับวันนี้จะมาคุยถึงเรื่องของผลกระทบนะครับอันเกิดจากภาวะน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมปีนี้หนักไม่เบาทีเดียวนะครับส่งผลกระทบต่อชีวิตประชาชนนับล้านในภาคเหนือเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วแล้วก็กระทบต่อพื้นที่จำนวนเป็นหลัก2ล้านกว่าไร่แล้วนะครับคำถามที่มีอยู่ก็คือว่างบประมาณที่มีสถานการณ์บริหารจัดการน้ำซึ่งเราได้ยินมาโดยตลอดนะครับว่าบ้านเราใส่ใจกับประเด็นนี้แต่เหมือนกับไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นในมิติเชิงงบประมาณพูดคุยประเด็นนี้กันนะครับกับผู้อำนวยการของวันโอวันพับคุณฉัตร คำแสงครับฉัตรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฉัตรเอาเริ่มต้นก่อนมาเอ็กซเรย์ตัวของงบประมาณของการบริหารน้ำเราจะได้ยินว่านี่ก็บริหารน้ำนั่นก็บริหารน้ำงบประมาณมันก้อนใหญ่ขนาดไหนหน่วยงานไหนเป็นคนดูแลการกระจายเป็นยังไงอยากให้ฉายภาพรวมให้เห็นกันสักนิดนึงครับ
ครับ ประเทศไทยงบประมาณปี11มี3ล้านกว่าล้านบาทนะครับ
อือฮึ
ส่วนที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำเนี่ยทุกปีมีเกินแสนล้านบาทนะครับ
อืม
เราใช้เงินไปไม่น้อยนะครับกับการบริหารจัดการน้ำตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราคิดถึงงบลงทุนนะครับ
ครับ อืมอืม
อันนี้มันต้องก่อสร้างอะไรต่างๆอยู่แล้วเนี่ย
อืมอืม
ไอการบริหารจัดการน้ำเนี่ยคือ1ใน5ของงบลงทุนของประเทศไทยนะครับ
โอ้ครับ
เราแก้ปัญหาเราสร้างถนนเราสร้างอาคารอะไรของภาครัฐแล้วก็ส่วนที่สำคัญที่สุดอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเนี่ยแหละนะครับอันถัดมานะครับก็คือเราถ้าเกิดเราลองดูในประเทศไทยมันมียุทธศาสตร์ต่างๆใช่ไหมครับยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยยุทธศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อมนะครับถามว่าสิ่งแวดล้อมประเทศไทยคืออะไรเนี่ยถ้าเกิดเราดูจากงบเนี่ย
อืมอืม อืม
86% ของงบเนี่ยคือบริหารจัดการน้ำ
โอ้
เรื่องจัดการฝุ่นจัดการไฟป่าอะไร 2-3% เท่านั้นนะครับเราแทบไม่สนใจเราคือน้ำเลยนะครับเพราะฉะนั้นเงินจำนวนมากของเราเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่นะครับเราไม่ได้ใส่เงินเข้าไปน้อยนะครับในการจัดการน้ำแล้วก็
โอ้ น้ำเป็นหลักเลยอะอ่ะ อืมอืม
มันมีปัญหาใช่ไหมครับเพราะว่าเราใส่เงินเข้าไปขนาดนี้ทำไมมันถึงจัดการไม่ค่อยได้นะครับมันก็เราต้องมานั่งคิดกันเราก็ต้องมานั่งดูสแกนเราก็ไปไล่ดูงบประมาณของประเทศไทยนะครับที่เป็นรายบรรทัดเลยนะครับว่ามันมีการทำอะไรอย่างไรบ้างนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าโอ้ถ้าเกิดตัวที่เงินใช้เงินเยอะที่สุดนะครับก็คือเรื่องของระบบส่งน้ำระบายน้ำนี่แหละนะครับ
นั่นสิ อืมอืม อืมอืม
เราพูดถึงบริหารจัดการน้ำเนี่ยเราแยกไม่ได้นะครับว่ามันจะเป็นการจัดการน้ำท่วมการจัดการน้ำแล้งการส่งน้ำ
อืมอืม
จากพื้นที่ที่มีแม่น้ำอยู่ให้ไปสู่พื้นที่อื่นๆใช่ไหมครับเพราะว่าทุกอันเนี่ยก็คือการบริหารการกระจายน้ำให้มันออกไปทั่วมากขึ้นนะครับแล้วก็ อาจจะมีการเบี่ยงน้ำไปมีการไปพักน้ำบางที่
อืม
พักน้ำอ่างเก็บน้ำก็ชะลอน้ำท่วมได้แล้วก็เก็บน้ำสำหรับน้ำแล้งได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำก็คงต้องดูภาพรวมๆ
อืม อืม
ส่วนใหญ่เลยมันก็เลยไปอยู่กับเรื่องของระบบอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อยู่กับตัวกรมชลประทานเป็นหลักใช่ไหมครับแต่อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากนะครับที่อาจจะทึ่งกับทุกคนนะครับก็คืองบตัวนี้เนี่ย
อ้าว อืม
ส่วนที่สำคัญเลยก็คือจะมีส่วนที่อยู่กับ กรมโยธาธิการผังเมืองกระทรวงมหาดไทย
อ่ะโอเค
นะครับ ตัวนี้คืออะไรนะครับตัวนี้ก็คือเงินที่เราสร้างเขื่อนกันตลิ่ง พังต่างๆนะครับ
อ่า
ตอนนี้เป็นเทรนด์ใหม่นะครับที่ทุกๆคนนะครับพยายามแข่งกันสร้างคันกั้นน้ำแม่น้ำมาอย่างนี้รู้แล้วเดี๋ยวน้ำจะท่วมเท่านี้เราก็ไปสร้างคันนะครับ
โอเค โอเคป้องกันไว้
จังหวัดนี้สร้างเสร็จโอ้ยน้ำตรงนี้สูงน้ำไหลผ่านมาจังหวัดถัดมาจังหวัดถัดมาก็สร้างคัน
ทำเป็นโดมิโนเลย
นะครับเราก็จะเป็นโดมิโนประเทศไทยก็จะเป็นประเทศของคันกั้นน้ำครับกันข้างตลิ่งกันข้างเมืองนะครับก็จะมีคันต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับตรงนี้ก็เป็นเงินอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมาประมาณ
เออ อืมอืม
20% ของบริหารจัดการน้ำ
อืมอืม
นะครับซึ่งเราก็เลยเป็นประเทศที่บริหารจัดการแบบเราอาจจะยังเน้นวิธีของการกันไม่ให้น้ำมันท่วมบ้านฉันนะครับ
อ๋อโอเค
แล้วก็ส่งน้ำไปที่อื่นนะครับ
ไม่ได้คิดเป็นทีม
เราก็จะ
ผลักออกจากหน้าตัวเองไปหาคนอื่น
ครับจริงๆเนี่ยถ้าพูดถึงนะในเรื่องของโครงสร้างบริหารจัดการน้ำเนี่ยมันมีลักษณะของการพยายามทำให้เกิดการรวมศูนย์พยายามวางแผนภาพรวมเยอะนะครับ
อืมอืม
จังหวัดต่างๆจริงๆจะต้องผ่านคณะกรรมการลุ่มน้ำซึ่งมีอยู่20กว่าคณะกรรมการนะครับ
โอ้โห
พื้นที่แม่น้ำเส้นนี้ก็กลุ่มหนึ่งพื้นที่แม่น้ำอีกเส้นหนึ่งก็อีกกลุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละพื้นที่ส่งโครงการขึ้นมาคณะกรรมการลุ่มน้ำก็จะต้องเป็นคนคัดกรองคัดกรองเสร็จยังไม่พอนะครับประเทศไทยมีตัวคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับซึ่งทำหน้าที่คัดกรองทุกโครงการที่เกี่ยวข้องกับน้ำเนี่ยอยู่ที่ศูนย์กลางจุดเดียวนะครับ
อืม
ตรงนี้เนี่ยก็ควรจะทำให้เห็นภาพใหญ่ได้นะครับแต่ว่าคณะกรรมการทรัพยากรน้ำเองเนี่ยวางแผนงบแต่ละปีนะครับ 3-4 แสนล้านบาทเนี่ย
อืมอืมอืม
มันกลายเป็นว่าเราจัดให้ได้จริงๆแสนล้านเนี่ยเราก็ไม่รู้นะว่าเขาไปตัดตรงไหนอย่างไรแล้วมันเห็นภาพรวมได้จริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าสุดท้ายเราก็ยังเห็นความ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คันกั้นน้ำเห็นอะไรต่างๆที่เราจะพยายามไปบล็อกอยู่เยอะนะครับ
อืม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  ครับคำถามก็คือว่าเอาตั้งแต่ปี54ก่อนนะฮะที่เชื่อว่าเราจะต้องมีระบบมาสู่วันนี้เนี่ย10กว่าปีแล้วเราเทงบประมาณไปไม่น้อยทีเดียว จุดที่มันเป็นรูรั่วที่มันทำให้ไม่เกิดขึ้นมันเกิดจากแผนหรือมันเกิดจากอะไรหรือมันเกิดจากการแบ่งปันงบประมาณหรืองบประมาณไม่พอมันเกิดจากอะไรครับจากมุมมองวันวัน
ผ่านมาต้องมีประมาณ1ล้านล้านบาทแล้วนะครับในการจัดการน้ำถ้าเราพูดถึงปีละแสนล้านมาประมาณนี้นะครับก็
ครับ ถ้าปีละแสน 10ปี 13ปีแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆใส่เงินเข้าไปไม่น้อยนะครับแต่ผมคิดว่าสิ่งสำคัญอันหนึ่งครับเมื่อกี้เราพูดถึงความพยายามรวมศูนย์นะครับ
อืมอืม อืมอืมอืม
ปัญหาหนึ่งเมื่อรวมศูนย์แล้วประเทศไทยเป็นรวมศูนย์แบบแยกส่วนนะครับ
โอ้โห
departmentalization นะครับอันนี้ศัพท์วิชาการ
เออรวม มีอย่างนี้นะรวมศูนย์แบบแยกส่วน
นะฮะ รวมศูนย์แบบแยกส่วน
จริงๆรวมศูนย์คือน่าจะเล่นเป็นทีมได้
ใช่มันควรจะวางแผนจุดเดียวทุกคนทำงานสอดประสานกันนะครับแต่รวมศูนย์ของไทยคือรวมศูนย์อยู่ที่รัฐส่วนกลางแต่ว่างบของน้ำเนี่ยอยู่9กระทรวงครึ่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับอยู่
อ่า อืมอืมอืม โอเค
10-20 กรมนะครับแล้วก็งบน้ำเนี่ยแต่ละคนเขาก็ทำของเขาไปนะครับแม้ว่าจะเป็นส่วนกลางเหมือนกันก็ตามเนี่ยแต่ว่ามันยังไม่ได้สอดประสานกันอย่างดีงามเพียงพอนะครับก็ทำให้มันก็มีความแตกกระจายไปนะครับแล้วก็แก้ปัญหาส่วนกรมก็แก้ปัญหากรมชลประทานก็แก้ปัญหากรมชลประทานไปนะครับกรมโยธาก็แก้ปัญหากรมโยธาไป
โอเค อืมอืม
เราพูดถึงการจัดการน้ำแต่เมื่อเมืองขยายไปใช่ไหมครับ
อืม
เราก็
ปิดทางน้ำอีก
อาจจะไปเกิดการปิดทางน้ำเมื่อปิดทางน้ำสร้างอะไรไปครับถนนใช่ไหมอย่างแรกเราสร้างถนนไปกั้นน้ำก่อนนะครับเมืองก็เกิดขึ้นเราก็เอางบไปลงทำท่อเอางบไปลงทำคันกั้นดิน
ครับ อ๋อ
แต่ว่าทำทางปิดทางน้ำไปเราก็แก้ปัญหาน้ำไม่ได้เหมือนเดิมอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็เกิดความขัดแย้งกันส่วนกรมชลประทานเนี่ยเขาแก้ปัญหาของตัวเองนะครับ
อืมอืมอืม อืม อืมอืม
โดยที่งบของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปลงภาคอีสานเพราะว่าเขาเห็นปัญหามาในอดีตแล้วก็พื้นที่ชลประทานของประเทศไทยจริงๆเนี่ยในภาคอีสานเนี่ยน้อยที่สุด
ครับ อืมอืม อืม
จริงๆทั้งประเทศก็น้อยคือมีแค่
อืม
25% ของประเทศนะครับที่เป็นพื้นที่ชลประทานแต่ในอีสานเนี่ยมีแค่
โอ้ ครับ
13% เท่านั้นเอง
อ๋อ
เขาก็พยายามไปลงทุนพื้นที่ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเพื่อให้มันเกิดความกระจายของการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่อีสานได้ดียิ่งขึ้น
อืม
นะครับเราก็จะเห็นว่ามันเกิดความแยกส่วนกันนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เราทำให้เราแก้ไม่ได้ใช่ไหมครับเมื่อมันรวมศูนย์อยู่แบบนี้เนี่ยจริงๆปัญหาน้ำมันมีความหลากหลายและมีความเฉพาะที่
อืม อ๋อโอเค
เพราะมันไปตามภูมิศาสตร์ไปตามพื้นที่ใช่ไหมครับแต่เราดึงงานต่างๆเนี่ย
อืมอืม
ที่มันเป็นหน้างานเนี่ยออกมาจากท้องถิ่น
โอเค
นะครับมันก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจัดการปัญหาได้ถ้าอยู่กับท้องถิ่นท้องถิ่นอาจจะจัดการปัญหาหน้างานได้ เร็วกว่าเข้าถึงพื้นที่ได้เร็วกว่า
โอเคอืม
แล้วก็ คิด solution ต่างๆเนี่ยที่มันเหมาะกับพื้นที่ได้นะครับ
อืมอืมอืม
อย่างเช่นนะครับอาจารย์ณัฐกรวิทิตานนท์ซึ่งเป็นอาจารย์อยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยเขาก็ไปศึกษาพื้นที่น้ำท่วมแล้วก็รูปแบบการจัดการในแต่ละพื้นที่มานะครับก็จะบอกว่าอย่างเช่น ตัวพื้นที่สุโขทัยอย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งน้ำท่วมทุกปีเนี่ยจริงๆพื้นที่เกษตรส่วนใหญ่ของสุโขทัยเขาโอเคนะครับกับการน้ำท่วมเพราะว่ามันพัดดินมามันพัดน้ำมาใช่ไหมครับมันสามารถเพาะปลูกได้
อืมอืมอืม อ่าอ่า ครับ
แต่ปัญหาอยู่แค่มันท่วมตัวเมืองเขาก็กันเฉพาะตัวเมืองไม่ให้มันท่วมแบบนี้ก็สามารถจัดการได้แต่ว่าพื้นที่การจัดการน้ำท่วมไม่ให้ท่วมตัวเมืองเนี่ยสุดท้ายแล้วมันทำได้ดีเพียงพอหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอาจจะงบไม่พอหรือว่าอาจจะดีไซน์พื้นที่อาจจะออกแบบมาไม่ได้ดีมากนะแต่ว่าเขาก็ไปพยายามไปสร้างอ่าวนะครับไปสร้างอ่างเก็บน้ำมานะครับในพื้นที่ก็สามารถแก้ปัญหาได้ประมาณหนึ่งนะครับ
อืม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  โอเค อืมอืมอืม
พื้นที่อย่างที่เป็นพื้นที่ภูเขาเนี่ย มันเกิดปัญหาเลยคือเราไม่มีทางที่ทำให้น้ำมันระบายได้เร็วนะครับแล้วก็เราอาจจะไม่ได้ทำให้น้ำมัน ไหลมาแล้วมันไหลได้ช้าลงอะไรเงี้ยแบบนี้เป็นต้นนะครับหลายๆครั้งเขาก็พยายามไปแก้ปัญหาคือสร้างแก้มลิงเล็กๆใช่ไหมครับที่เป็นจุดๆเรียกว่าเป็นพวงองุ่นนะครับก็จะทำให้น้ำมันไหลได้ช้าลงนะครับในแต่ละพื้นที่ตรงนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ทำเพียงพอแล้วเมื่อบางทีเราทำเมืองไปเมืองขยายไปผังเมืองอะไรมันขยายไปเนี่ยก็เลยทำให้น้ำไปท่วมเอาบ้านเรือนของคนนะครับแม่น้ำปิงซึ่งอาจารย์บอกว่าในอดีตเนี่ยเวลามันจะมีพื้นที่
อืมอืมอืม อ่าอ่าอ่า อืมอืม
slope นะครับมันจะมีเหมือนคล้ายๆแทบเป็น floodway ธรรมชาติเลยนะครับฤดูน้ำหลากเนี่ยน้ำมันไหลไปผ่านไปได้ทุกวันนี้เมืองมันขยายเป็นริมปิงอะไรอะไรก็ต้องริมปิงใช่ไหมครับมันก็ทำให้
อ่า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 
เมืองตรงนี้พื้นที่ของแม่น้ำเนี่ยมันก็แคบลงมันก็
อืม
เกิดปัญหาแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นคำตอบมันเลยต้อง localize หรือว่าต้องเฉพาะพื้นที่ท้องถิ่นพอสมควรใช่ไหมครับ
คำถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยครับดูเหมือนกับว่าเราจะใส่ใจว่าเราใส่เงินเข้าไปเท่าไหร่ เราเคยมีการวัดไหมครับบ้านเรามีการวัดไหมว่าประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการใช้เงิน มันเป็นยังไง
อันนี้เนี่ยเป็นปัญหาคลาสสิกของประเทศไทยนะครับในเรื่องของการวัดประเมินผลนะครับทุกโครงการผ่านมาต้องบอกว่าได้ผลอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ่า อ๋อ โอเค
มีการสร้างเสร็จคนพอใจอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ว่าไม่ต้องวัดอะไรมากไม่ต้องประเมินผลอะไรมากเราเห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ
อืมอืม ครับชัดเจนมาก
แต่มันไม่ต้องคิดอะไรนะครับแต่ว่าปัญหาอย่างหนึ่งครับก็คือเราอาจจะต้องดูนะครับว่าเอ้ยบางพื้นที่มันเป็นพื้นที่ที่จริงๆมันควรจะท่วมโดยธรรมชาติเราปล่อยให้มันท่วม
ธรรมชาติบอกเราแล้ว อืมอืมอืม ครับ
แล้วเราก็ต้องยอมมันหรือเปล่าหรือบางพื้นที่เราจะต้องไปสามารถไปกันมันจริงๆอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะต้องดูให้มันลงลึกไปอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะยังไม่ได้มีการเทียบตรงนี้ให้เห็นชัดเจนมากนัก
อืม อืมอืม อืมอืม ครับท้ายที่สุดครับข้อเสนอแนะเชิงนโยบายว่าถ้ามีสมมติว่าเราสามารถปิ้งวิเศษได้เนี่ย กระจายอำนาจไหมใส่งบเยอะขึ้นไหมหรือมีวิธีการอะไรที่คิดว่าข้อเสนอแนะเชิงนโยบายที่ดีบ้างครับ
ครับอย่างแรกผมคิดว่าเรื่องของงบประมาณเนี่ยมันอาจจะเป็นการหาวิธีทำอย่างไรให้งบประมาณเนี่ยใช้แบบฉลาดมากยิ่งขึ้น
โอเค
นะครับ
ฉลาดมากยิ่งขึ้นโอเค
คือ ครับ คือส่วนที่เป็นส่วนกลางจริงๆเนี่ยแน่นอนมันต้องมีส่วนกลางนะครับเพราะว่าเรื่องของน้ำเนี่ยมันข้ามพื้นที่ถ้าเกิดเราจัดการให้แต่ละคนทำเนี่ยทุกคนก็กันน้ำปั๊มน้ำออกไปจากพื้นที่ของตัวเองให้เร็วที่สุด
อืมอืม ผลักออกไป
ผลักออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แก้ปัญหานะครับมันก็ต้องวิธีการจัดการมันก็ต้องมีความ
อ่า
เห็นภาพรวมในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเห็นภาพรวมเนี่ยมันอาจจะต้องมาวาง
อืมอืม
priority กันนะครับว่าถ้าเกิดเป็นลุ่มน้ำนี้ เราน่าจะต้องจัดการอย่างไรก่อนอะไรก่อนหลังเพราะว่างบประมาณมันมีได้แค่นี้จาก
อืมอืม
วางแผนมา4แสนล้านได้ทำได้แค่ปีละแสนล้านเนี่ย
อ๋อโอเค
มันยังไงมันก็ไม่พอจากที่เขาคิดเอาไว้หรอกนะครับอาจจะต้องมีวิธีการทำอย่างไรให้มันดียิ่งขึ้นแต่ส่วนที่เป็นเรื่องของการรับน้ำรับมือเฉพาะหน้าเนี่ยมันควรจะอยู่กับท้องถิ่นได้มากยิ่งขึ้นอันนี้ก็จะทำให้แก้ปัญหาได้ฉลาดมากยิ่งขึ้นนะครับ
อ่าโอเค คล่องตัวมากขึ้นด้วย
ครับอันนี้ก็น่าจะสอดคล้องกันกับแนวโน้มเวลาที่เขากระจายอำนาจทั่วโลกซึ่ง
อืมอืม
หลายๆประเทศเขาเจอปัญหาแบบนี้เนี่ยตัวเมือง ไม่ว่าจะเป็นเมืองโตเกียวก็มีโครงสร้างจัดการน้ำของเขาเองอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าเมืองในประเทศยุโรปเนี่ยก็เป็นเมืองที่มีอำนาจอยู่กับตัวเนี่ยเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม
วิธีการจัดการเฉพาะหน้าก็จะไปอยู่กับท้องถิ่นมากหน่อยอะไรที่เป็นภาพรวมเนี่ยก็ให้รัฐส่วนกลางเนี่ยเขาวางแผนแล้วก็ร่วมมือกันทำไปครับ
นะครับแต่เนี่ยก็รวมศูนย์แล้วยังกระจายก็ลองกระจายดูอาจจะเป็นประโยชน์มากขึ้นก็ได้วันนี้ขอบคุณฉัตรมากนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
และถ้าเกิดว่าท่านสนใจนะครับเรื่องราวทางเศรษฐกิจที่หลากหลายแบบนี้ท่านสามารถติดตามเพิ่มเติมได้นะครับที่เพจสาระดีไทย PBS หรือว่าทุกช่องทางเลยของ Thai PBS สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วเราพบกันสวัสดีครับ